ครับ วันนี้ก็วันที่วันอาทิตย์ที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ บี ที ซี อยู่ที่ เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันแปดร้อยสิบเจ็ดจุดศูนย์สี่ Ethereum หกหมื่นสี่พันสองร้อยหกสิบเจ็ดจุดหนึ่งแปด Bitkub ห้าสิบหกจุดสามสี่ เอ็กซ์ อาร์ พี สิบห้าจุดสี่เก้า บี ซี เอช สามพันเก้าร้อยหกสิบหกจุดหกแปด ยู เอส ดี ที สามสิบสามจุดเก้าสอง บี เอ็น บี หนึ่งหมื่นเก้าร้อยสี่สิบสามจุดห้า เอ็กซ์ แอล เอ็ม สามจุดหนึ่งสาม เอ ดี เอ สิบสองจุดแปดสอง แวน เจ็ดจุดเก้าหนึ่ง โอ เอ็ม จี สามสิบสามจุดหนึ่งแปด ซิล ศูนย์จุดแปด เอส เอ็น ที ศูนย์จุดแปดเจ็ด ซี วี ซี สามจุดสามสาม แอล ไอ เอ็น เค สองร้อยสามสิบสามจุดเจ็ดแปด ไอ โอ เอส ที ศูนย์จุดสามสี่ แซด อาร์ เอ็กซ์ แปดจุดหนึ่งสอง เค เอ็น ซี ยี่สิบสองจุดหนึ่งสาม เอ บี ที สามจุดแปดสอง มานา สิบเจ็ดจุดสามห้า ซี ที เอ็กซ์ ซี หกจุดหนึ่งห้า ซิก หนึ่งจุดศูนย์ห้า เจฟิน เก้าจุดสามหนึ่ง พาว ห้าจุดแปดหนึ่ง ด็อกคอย สองจุดหก ที อาร์ เอ็กซ์ สองจุดสามเก้า ดี เอ ไอ สามสิบสามจุดแปดสอง ยู เอส ดี ซี สามสิบสามจุดเก้า บี ยู เอส ดี สามสิบสามจุดแปดเก้า บี เอ ที เจ็ดจุดแปดสาม เอ็ม เค อาร์ สองหมื่นสามพันสี่ร้อยห้าสิบ อี เอ็น เจ สิบสองจุดสี่สอง บี เอ เอ็น ดี ห้าสิบห้าจุดแปดสอง ซี โอ เอ็ม พี หนึ่งพันสามร้อยสิบห้าจุดหนึ่งเก้า เค เอส เอ็ม เก้าจุดสามเจ็ด เก้าร้อยสามสิบเจ็ดจุดศูนย์เจ็ด ดี โอ ที หนึ่งร้อยเก้าสิบจุดสี่สอง เอ็น อี เอ อาร์ ห้าสิบเก้าจุดห้าเก้า เอส ซี อาร์ ที สิบแปดจุดห้าห้า จี แอล เอ็ม เจ็ดจุดแปดสี่ วาย เอฟ ไอ สองแสนหกหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยหกสิบเก้า ยู เอ็น ไอ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดจุดเจ็ดเจ็ด เอ เอ วี อี สองพันสามร้อยหกสิบหกจุดเก้าแปด เอ แอล พี เอช เอ สามจุดแปดสาม โอ ซี อี เอ เอ็น สิบเอ็ดจุดสามเก้า เอส เอ็น เอ็กซ์ แปดสิบจุดเก้าสี่ เอส เอ เอ็น ดี สิบแปดจุดสี่ห้า บี เอ แอล สองร้อยเจ็ดจุดสามเจ็ด ซี อาร์ วี สามสิบจุดห้าห้า จี อาร์ ที สี่จุดสองเจ็ด มาทิก สามสิบสองจุดแปดหก เอ เอ็กซ์ เอส สองร้อยสี่สิบแปดจุดสี่สี่ ซูชิ สามสิบสามจุดเจ็ดสาม ไอ แอล วี หนึ่งพันหกร้อยหกสิบห้า ไอ เอ็ม เอ็กซ์ ยี่สิบแปดจุดเก้าหนึ่ง ดี วาย ดี เอ็กซ์ แปดสิบจุดหกหนึ่ง อี เอ็น เอส สามร้อยเจ็ดสิบแปดจุดหนึ่งสี่ กาล่า หนึ่งจุดศูนย์แปด จี ที เจ็ด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามจุดหนึ่ง แอล วาย เอ็กซ์ อี สี่ร้อยเก้าสิบจุดเก้าเก้า ซี เอช แซด สี่จุดสองสาม จี เอฟ สองจุดแปดสาม โซ เจ็ดร้อยสามสิบเก้าจุดแปดเก้า เอ บี เอ เอ็กซ์ ห้าร้อยหกสิบจุดเก้าแปด เอฟ ที เอ็ม สิบสามจุดแปดห้า ลูน่า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามสอง เอ พี อี หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดสอง เอช บี เอ อาร์ หนึ่งจุดเก้าหนึ่ง ซี อาร์ วี สิบจุดหกห้า เอ แอล จี โอ ห้าจุดเก้าห้า ซี อี แอล โอ สิบแปดจุดเก้าแปด เอ็กซ์ ที แซด สามสิบสามจุดสองสี่ จี เอ แอล ห้าสิบสามจุด ห้า โอ พี หกสิบสามจุดเจ็ดหก อะตอม สามร้อยหกสิบเจ็ดจุดศูนย์หก แอล ดี โอ หกสิบสองจุดหนึ่งแปด เอส ที จี ยี่สิบสี่ เอ เอ็กซ์ แอล สิบเก้าจุดหกเก้า เอฟ แอล โอ ดับเบิลยู ยี่สิบแปดจุดหกสอง เอฟ เอ็กซ์ เอส สองร้อยสี่สิบเก้าจุดเก้าสี่ เอช เอฟ ที สิบหกจุดแปดแปด เอ อาร์ บี สี่สิบเอ็ดจุดหกเจ็ด ครับ สำหรับราคาบิตคอยน์ ในกระดานเทรดของ Bitkub นะครับ Exchange Bitkub เป็นราคา บาทนะครับ ในกระดานเทรดของ Bitkub วันนี้ก็ราคาเหรียญก็ เหมือนจะขึ้นไปเล็กน้อยแล้วก็ย่อลงมานะครับ เราก็ ถือยาวไปนะครับผมสายเก็บ ค่อยๆเก็บออมไปนะครับ เพราะว่าเรา ไม่ได้ดูกราฟตลอดเอ่อไม่ได้เล่นสั้นนะครับ เป็นการถือยาว ใช้เงินที่ไม่เดือดร้อนนะครับเงินเย็น สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดติดตามในช่อง YouTube ทุ่งกุลาบ้านผมด้วยนะครับ เราจะมา อัปเดตบันทึกการเดินทางของ Bitcoin ครับ อัปเดตราคากันทุกวันนะครับผม เพื่อเป็นการศึกษาแนวทางการลงทุนใน สกุลเงินดิจิตอล ในเหรียญคริปโตเหรียญ บี ที ซี นะครับ เผื่อในอนาคตจะมาแทนสกุลเงิน ดอลลาร์หรือสกุลเงินทั่วโลก ถ้าเป็นไปได้นะครับผม ช่วงนี้ธนาคารในสหรัฐก็ มีการล้ม หลายธนาคารนะครับ เราก็คิดเผื่อไว้ เผื่อสถานการณ์ สกุลเงินดิจิตอล มามันอาจจะทำให้ราคาเหรียญมูลก็ได้นะครับผม ครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ครับขอบคุณครับผม